ฌกส.อสม.แจ้งยอดหัก 17 รายการประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ อย่างที่เคยแจ้งแล้วนะคะ เดือนนี้สมาคมประชุมไปเมื่อ 5 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ จะมีรายการหักทั้งหมด 17 รายการนะคะ แล้วก็แจ้งให้ทราบนะคะ ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแรกที่สมาคมหักสูงสุดเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเดือนหน้าจะเป็นแบบนี้ไหม หรืออาจจะลดลงก็ไม่ทราบนะคะ กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ สมาชิกทุกคนจะถูกหักอยู่ที่ 482 บาท 98 สตางค์ค่ะ มีสมาชิกทั้งหมดที่จะโดนหักนะคะ ซึ่งนั่นหมายถึงยอดจำนวนสมาชิกทั้งหมดของสมาคมอยู่ที่ 1,337,489 คนค่ะ ชุดต่อไปเป็นการหักเฉพาะสมาชิกใหม่นะคะ 125 บาทค่ะ เป็นค่าสมัคร 100 บาท ค่าบำรุงรายปี 25 บาทนะคะ มีทั้งหมด 2,218 คนค่ะ ชุดต่อไปจะเป็นการหักย้อนหลังชุด 2 เดือนนะคะ มีทั้งหมด 3 รายการค่ะ ชุดแรกนะคะ เดือนธันวาคม 2566 และมกราคม 2567 นะคะ 2 เดือนนี้รวมกัน 722 บาท 1 สตางค์ ต้องหักจากสมาชิกที่ค้างทั้งหมด 17,067 คนค่ะ ชุดที่ 12/66 นะคะ พฤศจิกายนและธันวาคม 2566 รวมกัน 732 บาท 67 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 13,017 คนค่ะ ชุดที่ 11/66 นะคะ ตุลาคมและพฤศจิกายน 2566 ค่ะ เป็นเงิน 725 บาท 29 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 4,065 คนค่ะ และชุดต่อไป 12 รายการนะคะ เป็นการหักย้อนหลังรายเดือนค่ะ เดือนมกราคม 2567 นะคะ หัก 356 บาท 70 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 54,016 คน ธันวาคม 2566 365 บาท 31 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 1,179 คน พฤศจิกายน 2566 เป็นเงิน 367 บาท 36 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 2,604 คน ตุลาคม 2566 357 บาท 93 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 5,036 คน กันยายน 2566 425 บาท 17 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 4,595 คน สิงหาคม 2566 325 บาท 54 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 3,243 คน เดือนกรกฎาคม 2566 361 บาท 21 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 3,566 คน มิถุนายน 2566 390 บาท 32 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 5,001 คน พฤษภาคม 2566 388 บาท 68 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 4,978 คน เมษายน 2566 เป็นเงิน 365 บาท 72 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 3,892 คน มีนาคม 2566 เป็นเงิน 324 บาท 72 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 5,669 คน กุมภาพันธ์ 2566 322 บาท 40 สตางค์ ยังมีคนที่ค้างอยู่ 5,351 คนค่ะ นี่ก็คือทั้งหมด 17 รายการหักของสมาคม ฌกส อสม ในรอบกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ มีเพียงรายการเดียวเท่านั้นนะคะ ที่หักทุกคน นอกนั้นจะหักเฉพาะคนที่ค้าง ถ้าเราไม่ค้างก็ไม่โดนหักเยอะนะคะ แต่ว่าเดือนนี้จำนวนเงินหักเยอะหน่อยเกือบ 500 บาทเลยค่ะ ยังไงก็กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะ จะมีทั้งข่าวสุขภาพแล้วก็ข่าว อสม. มาแจ้งให้ทราบ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ